มันจะเป็นคู่ที่หลายคนบอกว่าอุ้ยเอามาถลุงเอามาจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าบัวขาวเนี่ยยังแล้วยังอีก
นั่นยังแล้วเหรอ
ยังแล้วครับ เพราะว่าผมอะดูบัวขาวชกมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น
อืม
จนถึงตอนนี้ผมรู้เลยว่าวันนั้นที่เขาชกเนี่ยไม่ถึง 50%ด้วยซ้ำไป
คู่นี้ระหว่างบัวขาว <laughs> ที่เขียนว่าถลุงเนี่ยนะฮะบัวขาวถลุงโคตะหมดสภาพนะฮะศึกมวยไฟท์พิเศษที่ราชดำเนิน
ครับ
ที่บอกว่าไม่อยากให้มีการเล่นการพนันเพราะไม่มีการตัดสินแพ้ชนะ
ครับ
คู่นี้เป็นมวยที่ชกกันแบบว่าชกโชว์อะฮะ แต่โชว์แบบบัวขาวเคยมานั่งอยู่ตรงนี้ฮะ
ครับครับ
บัวขาวเอาแทบตาย และไม่มีการตัดสินแพ้ชนะใดๆทั้งสิ้นซึ่งเห็นอยู่แล้ว
ครับ
ว่าโคตะแพ้
ครับผม
แล้วก็ ชนะขาดลอยแทบจะชนะน็อกด้วยซ้ำไป
ครับผม
แต่ว่านี่คือการชกโชว์อ๋อ เพิ่งทราบ
ครับ
ว่าเพื่อที่จะไม่ให้มีการเล่นการพนัน
ครับ
ว่าการดูมวยสนุกได้โดยที่ไม่ต้องเล่นการพนัน
ถูกต้องครับ
โอเคโอเคเชิญต่อครับ
เขาเรียกว่าเป็น exhibition match
การโชว์
exhibition match ครับ เป็นการเอาแฟนคลับของโคตะที่มีเยอะมากในปัจจุบันนี้นะครับ เข้าสนามมวย และแน่นอนครับแฟนคลับของบัวขาวที่เขาอยากจะดูบัวขาวชกในเมืองไทย ซึ่งไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะครับเขาก็อยากจะเข้ามาดูในเวทีมวยราชดำเนิน แต่เนี่ยคู่มวยคู่นี้มันจะเป็นคู่ที่หลายคนบอกว่าอุ้ยเอามาถลุงเอามาจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าบัวขาวเนี่ยยังแล้วยังอีก
นั่นยังแล้วเหรอ
ยังแล้วครับ เพราะว่าผมอะดูบัวขาวชกมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น
อืม
จนถึงตอนนี้ผมรู้เลยว่าวันนั้นที่เขาชกเนี่ยไม่ถึง 50%ด้วยซ้ำไป ที่แทงเข่าเนี่ยไม่ใช่ใช้ตรงหัวเข่าแทง ใช้หน้าขาแทง
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้จริงๆด้วย
ใช้หน้าขาแทงครับ ใช้ตรงนี้แทง
เข้าที่รักแร้นะฮะดูนะฮะเข้าที่รักแร้แต่ว่าดูหน้าบัวขาว
ครับผม ครับ
โอ้ยเหมือนจะฆ่ากันนะ
แต่นั่นคือ action
บัวขาว action
action เพื่อให้มันดูสนุก
ให้มัน
ใช่ มันคือ
เขาดูมัน
action ที่บัวขาวใส่เข้าไป เพราะว่าถ้าเกิดต่อยกันจริงๆ 100%เนี่ยโคตะยืนไม่ถึง 3 ยกหรอกครับ ยกแรกก็ไปแล้ว
อ่า
นี่ถ้าพูดในเกมกีฬานะครับ พูดไปถึงว่าเกมการต่อสู้เนี่ย
อ่า
ถ้าต่อยกัน 100%กับ 100%เนี่ย บัวขาวเนี่ยไม่ได้ต่อยกำหมัดต่อยนะครับ ไม่ได้กำหมัดแบหมัดต่อย
อ่า
แบหมัดต่อย ซึ่งคนที่ไม่ได้ดูมวยประจำก็จะไม่รู้ ก็จะมองว่าอุ้ยทำไมมันดูโหดร้ายเหมือนไปยำเขาหรือเปล่า เอาเขามายำหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เป็นแฟนบัวขาว
ครับผม
แล้วก็ติดตามแมตช์นี้อยู่แล้วก็มีความรู้สึกดูแล้วมีความรู้สึกสงสารมากโคตะ
ครับ ครับ
แล้วโคตะนี่คือสาวๆตามเยอะมาก
โอ้โห
รูปหล่อ
แค่ถอดเสื้อบนเวทีกรี๊ดสนั่นหวั่นไหว
โอ้แล้วกล้ามเขาก็ดีนะแต่หน้าแบบหล่อเน
ใช่ครับ หล่อมากหีล่อมาก
ยน
ครับ
ผิวเนียนเท่านี้
โอ้หล่อกว่าผมเยอะครับผมหล่อกว่าผมเยอะครับผมยอมเขาผมยอมเขา
เอ อเออ เออเออเออ
หล่อจริงๆหล่อจริงๆ
หล่อมาก
ครับครับ
แล้วก็พอจริงด้วย
ครับ
พอคือเราดูไฟท์แบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าพอหมดยกเนี่ย แตกแน่นอน
ครับผม
เอาแต่ว่ามันเป็นคิกบ็อกซิ่ง
คิกบ็อกซิ่งครับ
ไม่สามารถศอกได้
ถูกต้องครับ
ไม่สามารถตีศอกไม่สามารถจะโน้มคอตีเข่าได้นะฮะนอกนั้นทำได้หมดนะครับ
ถูกต้องครับ ครับผม
คิกบ็อกซิ่งแต่พอเสร็จแล้วบอกโคตะหน้ายังหล่อยังเนียนอยู่ อ๋อ
ครับเขายังครับ
เขายังอย่างนี้นี่เอง
เขายังครับเขายังครับเพราะด้วยประสบการณ์ด้วย skill การชกของโคตะเองเขาชกน้อยครั้งมากนะครับกับบัวขาวเองชกมาเป็น 300-400 ไฟต์เนี่ย
ใช
มันเทีย่บกันไม่ได้อยู่แล้ว